สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะคะ มื้อนี้พ้อๆกับ AEMMY CHANNEL กับรายการอีสานกินยั่วค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้พามากิน จุตับ แจ่วขมๆ แล้วก็ผักแกล้ม เพิ่งเคยกินเลยบักอันนี้เทื่อแรก มีมะระนะคะ แล้วก็สิมีผักต่างๆนานาทุกคนค่ะ ขออภัยนำนะคะ คนที่บ่กินดิบเนาะพี่น้อง เป็นเมนูคิดอยากนะคะ บ่ได้กินแบบโดนแล้วพี่น้อง มาเริ่มกันเลย ข้าวเหนียว คุยแจ่วซะก่อน แจ่วเลิศ ตับวัวสดๆ มาเด้อจ้ะทุกคน เลิศ ตับแบบหวาน ตับสดนะจ๊ะ คุยแจ่วไปเลย คันตับสดนี่มันสิบ่คาวนะพี่น้องเนาะ แล้วแต่ผู้มักนำเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดบ่กินกะ ไปเบิ่งคลิปตำบักหุ่งตำบักหอยเด้อพี่น้อง อย่าดราม่านะคะ มื้อนี้ปอบลงซั่นดอก คิดอยากกิน โดนล่ะพี่น้องบ่ได้กิน กินเมนูนี้แล้วคิดฮอดอีพ่อ ป๊าด ฟิน ฟินมาก พ่อ จุดเริ่มต้นเลยที่หนูกินเป็นก็คืออีพ่อนี่ล่ะ อีพ่อหนู พาหนูกินตั้งแต่อายุได้ 7-8 ขวบหนูก็กินแล้ว กินลาบ กินก้อย กินจุ มักที่สุดเลยคือตับ แต่ก็กินยาถ่ายพยาธิทุกปีนะคะ ตอนน้อยๆ เนาะ กินบ่เป็นเด้ บักมะระ บักลิ้นไม้ ผักกะเดา อิหยังที่มันขมๆ จั่งซี้บ่กิน พอใหญ่ขึ้นมาละ โอ้ มันคิดอยากแหมพี่น้อง มันเป็นเองตามธรรมชาติ <laughs> ละมุนแฮง บักงูเงี้ยวนะคะ บ่แม่นบักบวบเด้อ ลืมซื้อกระเจี๊ยบ ตับ คุยกับแจ่วไปเลยจ้ะ ขมอำลำดีขนาด อันนี้คือคิดอยากนะคะพี่น้อง บ่ทันได้ผิดครูออดแตกเด้อค่ะ บ่ทันได้เป็นปอบเด้อ <laughs> บ่ทันได้อยากเป็นปอบนะคะ เพิ่นสิว่า โอ้ย อีเอมมี่ คือกินจั่งซี้ มันเป็นปอบแล้วติ ยังค่ะ แต่ว่าใกล้แล้ว <laughs> สะระแหน่นี่ หอมๆ อันที่จริงอะ หนูคิดอยากมาโดนละค่ะ ตั้งแต่เมนูนี่ ตั้งแต่อยู่บ้านแล้ว อยากกิน แต่ว่าไปถามซื้อไผเพิ่นก็บ่ขายเด้อค่ะ ตับเนาะ ขนาดไปถามซื้ออยู่โรงฆ่าสัตว์เพิ่นยังบ่ขายเนาะ แต่อยู่นี่เลิศแฮง เพิ่นมีโรงเชือดแบบของคนอิสลามเนาะ ขายตับแยก เครื่องในแยก อยากกินอะไรซื้อแยกเป็นกิโลได้เลยจ้ะ ซื้อ 100 ก็ขาย 50 บาทก็ขาย เลิศแฮง วันนี้ซื้อมาครึ่งโล 125 บาท เหี่ยแตกสะออก บักลิ้นไม้นี่มันๆ เนาะพี่น้อง ให้เอาไปจี้ไปเผานี่แฮงหอม บ่ต้องอยู่แถวอีสานบ้านเฮาก็ได้กินค่ะ แต่กี้เห็นบ่าวท้าวเพิ่นกินเนาะ คิดอยาก คิดอยาก ไปถามอยู่เขียงใดเพิ่นก็บ่ขาย เคยถามอันเขียงพ่อใหญ่อันหนึ่งอยู่อำเภอเลิงนี่ล่ะ ตับมันน้อย คันสิขายแยกนั่น กิโลละ 3,000 สิซื้อบ่ เพิ่นว่า ป๊าด ก็เลยอุ้ยหน้าลาเซเว จักแม่นลาวเว้าหยอกหรือเว้าอีหลี เพิ่นก็น่าสิเข้าใจเพิ่นอยู่ค่ะ ตับมันมีหน่อยเนาะในโตงัวจั่งซี้นะ เอาไว้แถมกับอันชุดลาบชุดหยังเพิ่น ไว้แถมให้ลูกค้าเพิ่นเนาะ ตอนนี้น้องเอมเฮ็ดงานพัทยาเด้อค่ะพี่น้อง อยู่พัทยานะคะ ตอนนี้ก็สิมาออกแสงหากินอยู่พี้ล่ะพี่น้องเอ้ย เข้ากันเลิศเลิศ กินกับป่นแซ่บๆ กับบักงูเงี้ยว มะระ บักลิ้นไหม้ กินกับป่นแซ่บแฮงพี่น้อง นี่เนาะ ว้าว ฟินเวอร์ค่ะ ฟินเวอร์ ข้าวเหนียวนะพี่น้อง สิติดมือแหน่ ช่วงนี้พัทยามันหน้าโลเนาะพี่น้อง หาเงินกะยากยากแหน่จักหน่อย ก็เลยมีความคิดว่ากลับมาเฮ็ดคลิปอีก หารายได้หลายๆทางซี้นะ ฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ สนับสนุน AEMMY CHANNEL แหน่เด้อพี่น้องค่ะ ห่างหายไปโดนตอนนี้ ตั้งใจกลับมาเฮ็ดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณพี่น้องนะคะ ขอบคุณ FC ขอบคุณแม่ๆพี่ๆนะคะ ที่ยังฮักยังเอ็นดูหนูอยู่ กะฝากสนับสนุนหนูต่อไปแหน่เด้อค่ะ คำสุดท้ายแล้วแม่ แม่เอ้ยแม่จ๋า ตับเน้นๆเหมือนกันน่ะ โอเคค่ะพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ พอไว้แค่นี้เนาะพี่น้องคะ อิ่มแล้วค่ะ แล้วก็สินอนพักผ่อน มื้อแลงก็สิเฮ็ดงานต่อนะคะพี่น้อง โอเคค่ะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม AEMMY CHANNEL แหน่เด้อค่ะพี่น้องคะ อยากให้น้องเอมเฮ็ดคลิปกินอิหยัง หรือว่าเฮ็ดคลิปไปเที่ยวไส เฮ็ดคลิปไปในทางรูปแบบใด คอมเมนต์มาได้เด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ